สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับ Leonardo Bosso ใน Red M Arizona อีกเช่นเคยนะวันนี้ มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรน่าตื่นเต้นอีกหรือเปล่า เหมือนมีคนคุยกันอยู่ครับ
หายเออไม่ใช่นี่หว่า ข้าขอโทษทีอ่ะข้านึกว่าสหายข้า
<laughs> โอ้ไม่เป็นไร
ท่านเหมือนกันมากเลยกับสหายข้า
อ๋อหน้าตาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็ผมแบบนี้เลยอ่ะ
กำลังจะบอกว่าหล่อเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ไม่สหายข้าไม่หล่อเลยสักนิดอะ
เอ้า
แต่ท่านหล่อนะท่าน
สงสัยจำผิดคน
แต่ว่าท่านหล่อไงข้าถึงรู้อ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อ
แต่สหายข้านี่หน้าตาขี้เหร่มากเลยอ่ะ
มีความแตกต่างกันนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่บุคลิกท่านเหมือนกันอ่ะ
อ๋อโอเค ท่านชื่ออะไรเหรอ
ใช่ อ๋อข้าชื่อโจเซีย
โจเซีย
ใช่โจเซีย
ท่านเพิ่งมาใหม่เหรอ
โอ้เหมือนท่านใช่แล้วอ่ะข้ามาใหม่อ่ะ
อืมทำอะไรอยู่อะตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้ข้ารอสายข้าน่ะ
อ๋อที่ทักผิดอะนะที่ไม่หล่อไม่หล่ออะ
เออใช่ใช่แล้วอ่ะ
ที่หน้าตาเหมือนข้านะ
โอ้ไม่เหมือนนะเขาไม่หล่อแต่ท่านหล่อนะท่าน
อ๋อโอเคโอเคคุยกันได้
ตอนนี้ท่านทำอะไรนี่ท่านปลูกข้าวโพดหรือท่าน
ข้ากำลังข้าปลูกข้าวโพดเสร็จอะเดี๋ยวข้าว่าจะชิลในเมืองนี้สักนิดนึง อะไรนะทำอะไรนะ
ใช่ใช่ แล้วท่านชื่อตัดขนแก่น่ะ
อ๋อตัดขนแกะ
ใช่แล้วแต่ว่าแต่ท่านชื่ออะไรนะท่าน
เออเรียกข้า Bosso ก็ได้
บอสโซ
บอสบอส
บอสโซ
ใช่ใช่เจ้าตัดขนแกะเป็นเหรอ
ใช่เลย ก็เป็นอยู่ท่าน
เจ้าจะไปไหมพาข้าไปดูหน่อยได้ไหมข้าอยากดูงานอะข้ายังไม่เคยตัดขนแกะเลย
โอ้ได้เลยได้เลยท่าน
ไปกันโจ
ได้เลยท่านบอส บอสโซใช่ไหมอะท่านอะ
บอสโซบอสโซ
บอสบอสใช่ไหม
บอสโซบอสโซ
โอเคบอสโซ
ใช่ใช่บอสอะถูกละแต่เติมโซ่ไปด้วย
ได้เลยท่านบอสโซ
แล้วเออสหายเจ้าเขาตัดขนแกะอยู่เหรอ
ตอนนี้น่าจะใช่แล้วท่าน เขาส่ง ส่งจดหมายทางนกมาเขาบอกว่าเขาจะรอที่ตัดขนแกะ
เสียงแล้ว สหายนี่ผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อผู้ชายท่านเขาไม่ใช่ที่จริงเขาเป็นลุงแล้วแหละเสียงเขาดูแก่มากเลยอะ
เป็นสหายต่างอายุสินะ
ใช่แล้วอ่ะแต่มาเจอกันที่นี่อ่ะ มาเจอกันวันแรกก็ มาอยู่ด้วยกันอ่ะ แต่เขาติดผู้หญิงน่ะถ้าข้าจะพูดตรงๆก็คือ เจอผู้หญิงทีไรเขาจะวิ่งใส่ทุกทีอ่ะ นี่ข้าพูดจริงๆเลยอ่ะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนไง
ใช่แล้วข้าก็เป็นเหมือนเขาแล้วอ่ะใช่แล้วข้าก็เป็นเหมือนเขาซะแล้ว
มันเป็นสัญชาตญาณอ่ะ เขาน่าจะปล่อยตามสัญชาตญาณของผู้ชายไปอ่ะ
จริง ถูกแล้วท่านแบบนั้นเลยอ่ะ
อย่าไปถือสาเลย
แล้วข้างติดเปรียบเขาด้วยไงตอนนี้อ่ะ แล้วท่านมีใครรู้จักหรือเปล่าในเมืองนี้อ่ะเป็นผู้หญิง
ฮะอะไรเจ้าทำไมเจ้าพูดเบาลงเนี่ย
ฮะข้าอ๋อข้าเทียสัญชาตญาณข้ามันให้กระซิบ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> เจ้านี่เอาเรื่องอยู่นะ
ไม่คือข้าอยากรู้ว่าท่านรู้จักใครหรือเปล่าที่เป็นผู้หญิงที่แบบไม่มีสามีนะ
<laughs> อย่าถามข้าเลยข้าก็รู้จักอยู่บ้างแต่ว่าข้าก็ไม่ได้ถามว่าเขามีสามีหรือเปล่า
อ๋อ
แต่อยากว่าข้ารู้จักเลยเพราะว่าชื่อเขาข้ายังจำไม่ค่อยได้เลย
ข้าเจอหลายคนแล้วแต่มีแต่คนที่ตรงสเปคข้าทุกคนน่ะให้ตายสิ
แล้วมีคนไหนที่เจ้าไม่ตรงสเปคบ้าง
นั่นน่ะสิเจอในช่วงนี้ข้าเขาจะเรียกว่ายังไงอ่ะใจง่ายหรือเปล่าได้เลย
ข้าต้องขอตัวก่อนนะพอดีเป็นธุระด่วนนะยินดีได้รู้จักนะขอบใจมากที่สอนตัดขนแกะนะ
ไม่เป็นไร
ไว้เจอกันใหม่เจอกันคราวหน้าก็มีอะไรให้ข้าช่วยเหลือบอกได้นะ
ได้เลยท่านบอสโซ่
ขอยินดีได้รู้จักสหาย
เช่นกันท่าน
ถึงแล้ว เขาอยู่กันปะเนี่ย โอ้โหครบแก๊งเลยว่ะ สวัสดีจ้าพวกทุกคน
โอ้ ส่วนนี้น่ะ
ข้ามาแล้วข้ามารายงานตัวแล้ว บอสโซ่ไม่ใช่บอนโซ่
อ้าวเหรอขอโทษนะ
มีตังค์ซื้อเสื้อหรือยังน่ะ
มีเดี๋ยวก่อนนะสองธนาคารเปิดอยู่ใช่ปะ
ใช่
มี
ไปกดเงินก่อนจ้ะ
ต้องซื้ออะไรอีกหรือเปล่าไอ้ผ้าคลุมเท่าไหร่นะ
ผ้าคลุมไม่ต้องก็ได้แค่เสื้อก่อนก็ได้
โอเค
ถ้าตังค์พอน่ะ
2,000เท่าไหร่นะ
2,200 2,200
หลังจากที่หาสีเสื้ออยู่นานโอ้โหมาเรียบร้อยนะครับเสื้อหนังตัวแรกของผม เป็นหนังม้านะทุกคนหนังม้าสีเนื้อคาปิบาร่าว่ะ แล้วเขาหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย ผมเลือกนานจนหายกันหมดเหรอ โอ้ หล่อเอาเรื่องนะ
มีกัน10 คน
มาแล้วในบอสโซ่มาแล้ว
ถึง10แล้ว
โอ้เด็กใหม่นะเด็กใหม่นะเอ้ย
เจ้าเป็นรุ่นน้องข้าจงนับถือข้าแล้วนี้
ได้เลย
เอาละฉันขอตัวก่อนนะไปหาพวกแมวน้ำก่อนนะ
ขอให้โชคดีท่าน
บ๊ายบาย
ว่าไง
พาข้าออกจากที่นี่ที
ไอ้ตายอบอุ่นดีออก
ท่านแน่ใจเลยว่าจะให้ข้าขี่น่ะ
แน่ใจ
ที่ต้องถามเขาน่ะไปไหน
ไปกันไปที่ไหนกันเดี๋ยวท่าน
ขี่ตามเลยขี่ตามน่าจะไปรถ
ตอนนี้คือเราจะไปขุดสุสานใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอ้ รู้เปล่าข้าตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยข้าเพิ่งเข้ามาเนี่ย
เป็นไรนะ ข้าเข้าก่อนท่านแค่2 วัน
ตอนนี้
บอสโซ่เคยลงแดนใต้ไหมนะ
ไม่เคยจ้าไกลสุดก็วาเลนไทน์
อ๋อฮะ
ไกลสุดก็วาเลนไทน์
ต้อนรับสู่คาราวาน
ยินดีมาก
ข้าชื่อโรซาเลียนะ
โรซาเรีย
ได้แล้ว
ข้าเรียกโรซ่าอะไรปะ
บากระป๋องอะ
โรซาเรียมันยาวอ่ะ
เรียกโลเฉยๆก็ได้
สีก็เหมือนนะท่าน
แวะตรงฟาร์มแกะกันไหม
ไม่เหมือน ถ้าชื่อโลเฉย
ๆได้เลยอะ
โล ถ้าว่าโรซาเลียดีกว่าชื่อเหมือนผู้หญิงมากกว่าโรมันดูแมนไป
เรียกอย่างนั้นก็ได้หรือเรียกโรสก็ได้
เออเรียกโรสจบกว่า พี่ท่านคือคนไหน
พี่โกโลไอคนที่เสียงแก่นแหลม
อ๋อพี่โกโลใช่ปะ
พี่คนที่พูดมากๆอ่ะ
พี่โกโลใช่ปะ
พี่โกโล
ข้าเจอเขาบ่อย ทำไมเจ้าคิดนานจังเลยเจ้า
ข้าอยากได้รองเท้าเขาน่ะ
เราอยากยิงกับตำรวจไหม
ใจเย็นนะ
เจ้าโกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกนะ
ทำไมเจ้าตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่เลย
ข้าไม่ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะ ข้าเลยดูไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะท่าน
ข้าอยากได้รองเท้าอ่ะให้ข้าได้หรือเปล่า
ท่านถอดรองเท้าได้ไหมเนี่ย
ข้าอยากได้
ถอดยังไงนะท่าน
เอามือไปตัวเอลน่ะ
ทันรองเท้า
แค่อยากได้กางเกงท่าน
เหลือไว้ให้เขาน่ะกางเกง
ข้าขอเข็มขัด
ข้าอยากได้กางเกงใน
ท่านใจเย็นนะเหลือไว้ข้าก็ดีนะ
โอ้
กางเกงไม่ต้อง
ท่านใส่กางเกงเถอะ
กางเกงไม่ต้องอ่ะถอดแค่เสื้อน่ะ
ท่านเอวลอยน่ะโอ้โหท่านแท็กซี่เกินไปอ่ะข้ารับไม่ได้
ถอดเสื้อน่ะ
ข้าไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่น่ะ
ถอดเถอะข้าขอร้องน่ะ ข้าขอร้องด้วยลูกปืนน่ะ
บอกให้ถอด
ได้ไหมนะ
ท่านใจเย็นน่ะ
โอเคน่ะ
ข้าถอดแล้วน่ะ
ได้เลย
งั้น ไปส่งเขาเถอะเดี๋ยวข้าให้เงิน
สลักอะไรเนี่ย เจ้าสลักอะไร
211น่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เงิน
ใจเย็นเนี่ยโอ้โหไอ้นี่เลือดร้อนอ่ะใครอ่ะ
ไม่ใช่ข้าเด้อ
อ๋อ คิดว่าบอสโซ่ข้าขอโทษอ่ะข้าขอโทษ
เอามือลงไว้นะเอามือลงไว้
เอามือลงไว้ก่อนอ่ะ
เอามือลงอ่ะ
สลักอะไรนะ
211น่ะ
บอสโซ่เดินงานสิ
ไปเจ้าขึ้นค่ะทุยเจ้าขึ้นม้าข้ามา
เลยเหรอ
ขึ้นม้าข้ามา
ให้เขาขึ้นเลยเหรอ
มาตามมา เฮ้ยเดี๋ยว อะไร
ให้เงินเขา200ไง
เดี๋ยว
จะตัดเชือกให้
จะตัดเชือกแถบกระทืบทีนึง
อะไรนะของที่เนี่ย
211
ข้ากลัวเจ้าจะนั่งสบายเกิน
ข้าให้ไปแล้วข้าให้ไปแล้ว
นอนบนหลังม้าไปแล้วกัน
ได้เลยนะ
โอ้ยรองเท้าบูทสวยน่ะ
เสื้อสวยนะข้าขอได้ไหมนะ
เข็มขัดปืนก็สวยน่ะ
ถอดมันออกสิ
ท่านถอดมันออกได้ไหมนะ
เจ้าหิวข้าวหรือเปล่า
ถอดมันออก
อันนี้ข้าไม่
นิดหน่อย
ข้าขอซื้อต่อ
ข้าหิวนิดหน่อย
โอ้ไม่ต้อง
เกงไม่ต้อง
ทนไว้ก่อนนะค่อยไปกินที่วาเลนไทน์
โว้พระเจ้านี่แกพกแหนมมากินหรือไงอ่ะ
อาหารเที่ยงเท่าเหรอ
ไม่ใช่ถอดแค่เสื้อ
แต่เสื้อน่ะ
แค่เสื้อ
กับเข็มขัด
เข็มขัดรองเท้า
ขอบคุณมากเลยท่าน
แต่มันยังไม่จบ
ข้าหนาวน่ะ
ไอ้โจ
ยังก่อนน่ะ
ไอ้โจนี่หว่า ไอ้โจ
ทำอะไรคะเอ้ย
เอ้าไม่รอข้าบีบก่อนเหรอ
เดียว
จับคนยึดเสื้อผ้า
วัโซ่เบามาหน่อยอ่ะเขาอยากคุยกันอ่ะให้คุยกัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ท่านตะโกนเลยอ่ะ
ท่านชื่ออะไรน่ะท่านโดนเหมือนข้าหรือ
ข้าจะเป็นเพื่อนท่านในอนาคตนะ
เฮ้ยฟอยอย่าเงียบดิเว้ย
ข้าพูดไปแล้วน่ะเขาได้ยินข้าหรือเปล่า
อย่าขี่เบียดกันอย่าขี่เบียดกัน
เขาจะให้ตัวประกันคุยกัน
ท่านก็พูดกับเขาสิเขารอท่านพูดอ่ะ
อย่าคุยกันนะตัวประกันน่ะ
เอาเขาเป็นคนให้คุย
ทีให้คุยก็ไม่คุย
เอ้าใครขี่สีดำน่ะ
มันเว็บเดียวเท่านั้นน่ะ
จะป่านหน้าน่ะเมื่อกี้ใครเห็น
แกที่โดนมัดแต่แกชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อฟอยน่ะ
โอ้ทำไมแกโดนมัดล่ะ
ไปเถอะท่านข้าไม่อยากคุยกับเขาน่ะ
บอกว่าอย่าคุย
อะไร
โอ้ยโดนฆ่าน่ะ
ได้เลยอ่ะ
จะไปไหน
ถ้าหาที่นั่งอยู่อ่ะตรงนั้นมันนั่งได้น่ะ
มันสบายเกินไปแล้วเจ้าสบายเกินไปแล้วนะโจ
นั่งบนเก้าอี้ไม่ได้ท่านก็นั่ง
เดี๋ยวก่อน
พื้น
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นๆน่ะท่านอย่าคุยกันเลย
ท่านรู้จักชื่อข้าน่ะบาบัสโซหรือไงอ่ะ
เอ้าแล้วเจ้ารู้จักชื่อข้าได้ยังไงอ่ะ
เอ้ย
เจ้าทำไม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 
ไปที่ประตูกลับไป
ถอยเข้ามาถอยกลับเข้าไป
แล้วจะไป
เราบอกว่าเรายังจะเป็นสายกันดีๆอยู่เลยอ่ะ
อะไร เจ้ามาตีสนิทข้าตอนไหน
เ
เดี๋ยว
ข้าไปใจผิดคนชะมัดเลยอ่ะ
อะไรนะ
เอ้ย
อย่านะ
ท่านช่วยเตือนสายท่านหน่อยสิข้าโดนทำร้ายอ่ะข้าเจ็บ
อะไร เขาคือสหายข้าส่วนเจ้า
เอางี้ดีกว่าไอเนี่ยคือคุกของท่านเข้าไปก่อนได้ไหมไม่ใช่ข้าเว้ย
เอามาแต่มันต้องทำไงถึงจะอันนี้ข้าปวดหัวมากเลย ขอบคุณมากเลยท่าน
ปวดหัวยังไงนะ
ก็คือ
เขาอยากโดนกระแทกหัวหรือเปล่า
ท่านอย่าพูดอย่างนี้กับข้าได้ไหมอ่ะข้าไม่ไว้ใจท่านแล้ว
ข้ามีบุหรี่นะท่านลองดูดไหมเผื่อมันจะดีขึ้น
เออ
ดีเลยอ่ะข้าอยากดูดเลย
ลอง ช่วยเหลือกันนะ
229
ปล่อยไป
ข้า
ปล่อยเขาไปน่ะ
ทำไมเหรอ
เอ้ยข้ายังไม่ถูกใจน่ะ
คนนี้อ่ะคนนี้แหละ
อ่ะอย่าเพิ่งปล่อยแล้วกัน
หรือเปล่า
เต้นให้ดูหน่อยสิ
เอ้ย
คนแก่
แกสองคนเต้นเป็นหรือเปล่า
เต้นไม่เป็นอ่ะ
ทำมือเป็น
เต้นเป็นหรือเปล่า
F6
ใจเย็นน่ะ
ใจเย็นอ่ะข้าขอดูดบุหรี่สักมวนได้ไหม
จะเต้นเป็นได้ยัง
ให้เวลาเขาดูบุหรี่หน่อยเขาเครียดน่ะ
ข้าขอกินข้าวด้วยอ่ะ
ให้ผ่อนคลาย
อ่า
โอ้ว่าแต่ข้าไม่มีไฟแช็กทำไมข้าจุดบุหรี่ติดอ่ะ
ไม่เครียดนะท่านคิดมากนะ
โอ้
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยอ่ะดีขึ้นมากเลยท่าน
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะฟอยและอีกคนหนึ่งชื่ออะไร
ไฟแช็ก
โจ
ไม่ใช่
เฮ้ย
น่ะ
ได้
ดีกว่า
บอสโซ่
ข้าขอโทษ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าขอโทษทีนะ
อย่าทำเขาหน่อยอย่าทำ
เข้าไปอ่ะเอาเข้าไป
ขอโทษทีอ่ะ
เจ้าสองคนช่วยยืนแล้วยกมือให้ข้าหน่อยเนี่ยยกมือเนี่ย
นี่เรียกสองอย่าง
เอากอดอย่างเดียวได้ไหมท่าน
โอเค
ก็กอดกอดก็กอดอย่างเดียว
ได้ อย่างเดียวน่ะก่อนอย่างเดียว
แต่ถ้าเกิดไม่เลือกกอดต้องเต้นแล้วบอกรักกันไปด้วยอะ
ข้าไม่เคยกอดใครเลยนะ
ดูภาพ
ตั้งแต่ข้ามาที่นี่
นี่แหละรักครั้งแรกนะ
ทุกครั้งทุกคนก็มีครั้งแรกเสมอน่ะ ดีนะ
ข้าพูดตรงๆนะว่าข้าละอายใจมากเลยที่มาทำต่อแม่นางสองท่านนี่นะ
ไม่เป็นไรนะ
มันเป็น
เขาชอบแบบนี้
คำสั่งของแม่
เขาชอบแบบนี้
นางน่ะไม่ใช่คำสั่งของพ่อข้าข้าไม่ได้อยากดูอะไรอุบาทอย่างนี้น่ะ มันเป็นคำสั่งของแม่นาง
ทำไมช้ากันจังอะ
รอแป๊บนึงอ่ะท่านรอแป๊บนึงอ่ะ
ต้องกระตุ้นหน่อยไหม
เร็วๆหน่อยครับ
ใจเย็นท่านใจเย็นอ่ะ
รอนานละ
เขายังทำไม่รู้หรือเปล่า
รอนานละ
โอเค
เออแบบนี้
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ
ท่านขำอะไรนะ
ใจมากเลยอะ
ตัวท่านเปื้อนมากเลยนะเนี่ย
มีใครพอจะไปดูเจ้าที่ได้ไหมนะ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวเข้าไปดู
ข้าทำให้ดูแล้ว
พวกเราโดนอะไรเนี่ย
มันคือการทรมานอ่ะ
ตายสิ
ข้าบอกแล้ว
ผู้ชายเลย
ข้าไม่ทำร้าย
เหม็น โคลนจากตัวท่านนี่มากเลยนะ
ข้าไม่ทำร้ายนะแต่ข้าทรมานสุดขั้วหัวใจ
ตายสิข้าอายใจไปหลายวันเลยสิ
เอาลงหนังสือพิมพ์นะรูปนี้นะ
โอ้ยตายสิอย่าง
อุ้ยโทษโทษ sorry sorry หิวข้าวไปหน่อย
เคลียร์ใจกันเว้ยไม่ใช่ทะเลาะกันเพิ่มเว้ย โอ้
มันสงครามลูกผู้ชายอย่างนี้นะชอบ
เอาถ้าแดงแล้วรีบบอกนะ โอ้ยเฮ้ย
ยังไงล่ะ
เอ้ย
ฝ่ายหนึ่งก็บอกความจริงฝ่ายหนึ่งไม่พูดความจริงเลย
แชมป์มวยเก่า
เอ้ยแต่ว่าต่อยมันไม่เป็นไง
เอา
ต่อยไม่เป็น สุดยอดเลย
เอาว่ะเอ้ย
เอ้ยบล็อกได้ด้วยโอ้โหโอ้โห
ถ้าลงพนันคนชื่อฟอย
ข้าลงใครดีอะ
ใครลงคนนั้นจ่ายเงินด้วยล่ะ
เออต้องจ่ายนะ
โจข้าว่าโจเซนะ
ข้าว่าผมดำน่ะ
ใครหัวใจแดงแล้วตะโกนแบบร้องขอชีวิตนะถ้าไม่ร้องก็คือ
อย่าบีบคอกันน่ะ
ล้ม เสียค่าหมอนะถ้าไม่เกี่ยวนะ
โอ้แลกบัตรกันวะ
มันอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันว่ะมันว่ะเอ้ยสูสีคู่นี้
ตำรวจมีไหม
โอ้ย
มีตำรวจเลยครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แดงหรือยังแดงหรือยัง
ยังไงน่ะยังไงน่ะ
แดงหรือยังแดงหรือยังเอ้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไงอ่ะ
แห่งศักดิ์ศรี
หลอกแล้วหลอกอีกอะหลอกซ้ำหลอกซ้อนอะให้ตายสิ
ในนี้ต้องมีคนโกหกน่ะ
จนกว่าจะมีฝ่ายยอมแพ้แล้วกันถ้างั้นอ่ะ
เลยน่ะ
โอ้ย
สลบเดี๋ยวอุ้มไปรักษาน่ะ
ได้เลยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
ดูเด็ดดูเดือดเลือดพัง
ข้าขอยอมอ่ะ
ยอมแล้วยกมือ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 
เฮ้ยไอ้เจ้าโจสู้ได้ดีว่ะ
เขายอมแล้วน่ะเจ้าจะบอกความจริงเขาไหม
ว่าได้เงินเท่าไหร่
เมื่อกี้ข้าพูดอะไรนะ
ไม่คนนี้น่ะเขายอมแล้วน่ะ เจ้าจะบอกเขาไหม
ข้าเหนื่อยมากเลยนะไอ้แกบอกว่าข้าได้500 เหรียญเว้ย
แล้วแต่ท่านเฮ้ย
ไม่เห็นแก่เงิน
ลูกผู้ชายว่ะเฮ้ยชอบว่ะ พูดความจริงด้วยอย่างเฟี้ยวเลยเว้ย
คนจริงบ้าอะไรวะไม่โกหกเนี่ย
พี่ข้าเรียกน่ะไปหาพี่ข้าหน่อยไปหาพี่ข้า
โทษที
เจ้าน่ะไปหาพี่ข้า
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านบีบคอข้าทำไมอ่ะ
ไหนคนไหน
คนนี้คือหิมะเนี่ย เอ๊ะ
ไม่คนชนะสิ
คนชนะสิผมท้อง
คนแพ้คนยอมออกมาข้าน่ะ
ดูซิว่าคนชนะจะมีน้ำใจแบ่งปันหรือเปล่า
ให้ข้าวคนยอมไปเถอะ
เอาไหมเนี่ย
อย่างน้อยเขาก็เสียเวลาต่อยนะ
คนชนะไปหาคนขี่ม้า
ใช่ไหม
สลักอะไร
ให้เงินเพิ่มเลยครับดูดิ เออไม่ใช่ว่าเสียเวลาเฉยๆนะ เสียเวลาแล้วได้เงินนะ เป็นผมผมก็ชอบนะแบบนี้
ขอบคุณมากเลยท่าน
มีผ้าพันแผลไหมน่ะ พันแผลด้วย
โอเคหรือเปล่า
แล้วก็
สมน้ำหน้า
ไม่
อย่านะอย่านะ
ท่าน
ไม่นะ
มานี่ก่อนท่านมานี่ก่อนท่านมานี่ก่อน เราไม่ได้จะยุให้ท่านที่เกลียดกันนะท่านจับมือแล้วก็ขอโทษกันและกันได้ไหม
ท่านสลักอะไรอ่ะ
โอ้
211นะ
สุดยอดเลยอ่ะ
นั่นเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะ
โอ้เจ้าหน้าที่น่ะ
ไป รีบขึ้นมาน่ะรีบขึ้นมาเร็วนะ
ท่านอย่าลืมที่ข้าบอกนะแจ้งตำรวจ
อยู่ไหนวะม้ากู
ออโรล่า
ไปครับ ไปครับทุกคน
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงช่วยว่ะต้องยิงช่วยว่ะ เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน แล้วปืนกูก็แบบ มันยิงม้าผมว่ะ ไปก่อนไปก่อน ม้ามตกใจม้ามตกใจ ไปไหนวะ ไปไหนวะ มาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ยมาดิเจ้าหน้าที่เหรอ ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่เจ้าหน้าที่อะตามไม่ทันแล้วกัน นี่ม้าตกใจเฉยเลยเว้ย รอเฉยวะ เหมือนจะได้ยินเสียงม้าผมเนี่ย เฮ้ยรอดว่ะแต่รู้สึกผิดอะ มากันเต็มเลยชิบหายเมื่อกี้ โอ้ อย่างเดือดเลยครับวันนี้ โอเคแล้วเดี๋ยว ไว้ผมมาวางแผนดูกันว่าไม่รู้ว่าใครโดนจับบ้างนะครับมาต่อกัน part หน้านะ เสาร์นี้เดี๋ยวขอตัวไป หาจุดกบดานก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนไว้เจอกันใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ